สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟอินเดียกัน ไปเลย
นี่คือสถานีรถไฟอินเดียนะคะ เป็นสถานีรถไฟของเมืองคยา
คนนี้ชื่อดีพาร์คเป็นเพื่อนของเราเอง ผู้นำทริปนี้ บรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟช่วงเช้ามืดจะเห็นผู้คนนอนรอรถไฟกันแบบนี้เลยจ้า รถไฟเราก็เป็นชั้น สาม เรียกว่า สาม เอ แอร์ธรรมชาติ ไปไปไปขึ้นรถไฟกัน โอ้โห ก้าวเท้าขึ้นรถไฟครั้งแรกต้อนรับกันด้วยวอลเปเปอร์ขาดหลุดลุ่ย สาม เอ ที่เราบอกก็คือมี สาม เตียง บนกลางล่าง ระหว่างเดินไปที่นั่งก็เกิดความอีหยังวะ
ตอนนี้มีคนมาอยู่ที่เรา เสี่ยดีพากำลังจัดการ คน
สุดท้ายเสี่ยดีพาร์คก็เคลียร์ที่นั่งให้เราได้สำเร็จ
สภาพที่เรานะคะ
นี่คือสภาพและความใหญ่โตของกระเป๋าพวกเรานะคะ แบ็คแพ็คจริงๆ สักพักความอีหยังวะสองก็เกิดขึ้น เรื่องมันมีอยู่ว่า
ดีพาเขาบอกว่ามันจะมีแบบพวกที่อยู่ general class อะที่เขาเขาแบบแออัดมากๆอะแล้วเขาก็จะขึ้นมายืนกับพวกเรา ตอนนี้แบบอัดแน่นมาก
และความวุ่นวายนั้นทำไมต้องมาเกิดอยู่ตรงหน้าฉัน
อ่ะแปลไม่ออก
เดี๋ยวก่อน อันนี้คุยกัน ทะเลาะกัน ตีกัน หรือว่าอะไร คุยกันดังมาก ในความวุ่นวาย คนเยอะ เสียงดังนั้น เราก็ยอมรับได้ เพราะเรามาเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมของเขา
สวัสดี
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกแรกของการนั่งรถไฟในอินเดียนะคะ เป็นไงบ้าง
อีหยังวะตั้งแต่ขึ้นแล้วครับ หมายเลขชานชาลาไม่ตรง จอดไม่ตรงแพลตฟอร์ม <laughs> วิ่งตาม
แล้ว
แล้วก็พอมาเจอที่นั่งเอ้าปรากฏว่ามีคนนอนที่นั่งเราอยู่
ไม่ เออ
แล้วก็ไม่สนใจไม่สนโลกไม่คิดว่า
เออ
<laughs> จะมีคนเข้ามา
ดีนะเรามากับเสี่ยดีพาร์คซึ่งเป็นเจ้าถิ่นคนอินเดีย
ใช่
เสี่ยดีพาร์คเลยไล่
อืม
เออ ถ้าเรามาเองเราคงจะเป็นหมาหง่อยแล้วก็ยืนงงๆ
ยืนงงๆอยู่ทางเดิน
เออ ถ้าเป็นเรานะเราร้องแล้วอะ รู้สึกแรกที่ขึ้นรถไฟอินเดียเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบวุ่นวายนิดหน่อย ถ้าแบบไม่มีไกด์นี่ก็คือลำบากมากเลยนะแบบคนนอนแบบไม่ตรงอ่ะตรงตัวเองที่จองไว้อะค่ะอืมแล้วก็แบบดูต้องทุกคนต้องลองมาเองสักครั้งในชีวิตค่ะ
อยากแนะนำไหมคะ อยากแนะนำให้เพื่อนมาไหม
ก็อยากแนะนำว่าถ้าอยากมาก็เตรียมตัวดีๆแล้วกันวุ่นวายมากครับผม
ถ้าไม่มีพายก็คือไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ใช่แล้วนั่งครั้งแรกคือนั่งชั้นสามเลยก็คือแบบมึงจอยกูสูงมาก
สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณเสี่ยดีพาร์คที่เป็นไกด์และจัดการทุกอย่างให้พวกเรา Thank you teacher เรื่องราวของพวกเราเพิ่งเริ่มต้นฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ